สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตนะคะปลาดุกด่างนะคะ ตอนที่เราลงไว้วันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 3 เดือนครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ นี่นะคะ ฝนตก เมื่อคืนก็ตกนะคะ คือเมื่อคืนนี้ก็ ตกหนักอยู่นะคะ ตกหนักแล้วน้ำก็ล้นบ่อไม่ได้ออกมาดูนะคะ ปลากระโดดหายไป2ตัวนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือปลาดุกด่างแค่4ตัวนะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำไปแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา4ตัวนี้ไว้ทำพันธุ์นะคะ เหลือแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็ จะปิดน้ำนะคะ ถ้าได้ระดับเราก็จะปิดน้ำแล้วเราก็จะมา เติมจุลินทรีย์นะคะ เพื่อปรับสภาพน้ำนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ การถ่ายน้ำหรือเติมน้ำเสร็จเนี่ยนะคะ เราต้องขาดไม่ได้เลยคือเราต้อง ใช้จุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพน้ำนะคะ และยิ่งช่วงฝนตก เยอะๆอย่างนี้ด้วยก็คือ ตามบ่อที่เราไว้กลางแจ้งเนี่ยนะคะ เราจะต้องใส่จุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพน้ำทุกบ่อเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักแล้วนะคะ แล้วก็จะไล่ใส่นะคะ จุลินทรีย์เดี๋ยวฝนซาลงหยุดกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เราก็จะไล่ใส่จุลินทรีย์ทุกบ่อเลยนะคะ เพื่อปรับสภาพนะคะ ฝนตกหนักๆหรือว่าฝนก็คือขาดไม่ได้เลยจุลินทรีย์นี่ต้องใส่ตลอดนะคะ เพื่อการปลาน็อกน้ำนะคะน็อกน้ำฝนนะคะ เพราะว่าน้ำฝนมันเป็นกรดด่างนะคะ เดี๋ยวน้ำเราก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงฝนตกเยอะๆเดี๋ยวน้ำล้นบ่ออีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยุดน้ำนะคะ หยุดน้ำ เราใส่น้ำแค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็ใส่จุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะมาอัปเดตคลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ